นี่ครับเราเดินทางมาถึงอีกหนึ่งคู่ไฮไลท์ครับ ที่แฟนๆมาเรียกร้องเหลือเกินครับพอแฟนๆเรียกร้องหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชจัดให้เลยครับคู่รองคู่เอกของเรานะครับชิงแชมป์มินิฟลายเวทเวทีมวยราชดำเนินครับนักชกทางด้านมุมแดงครับฉลามชลสามารถพยัคฆ์อรุณยิม ฝ่ายน้ำเงินเด่นผาด่างแดงรถดีนะครับพิกัดน้ำหนักคู่นี้ฝ่ายแดงต่อให้2ปอนด์ครับ103กับ105ปอนด์
ฝ่ายน้ำเงินเด่นผาด่างครับใช้ความใหญ่ความยาวเดินเข้าไปครับแต่กว่าจะเข้าได้ก็ใช้เวลาไปเกือบนาทีพอเข้าได้แล้วก็โดนล็อกแล้วบินตีเข้าอีกออสโอ้ปวดหัว
เหลี่ยมจับนี่ไม่ธรรมดานะครับเก่งเล็กอย่างฉลามชลครับแต่ว่าเด่นผาด่างนี่ประเภทเครื่องดีเซลครับอ้าวต้องใช้เวลาเผาหัวหน่อยแต่ดูล็อกโอ้โหแกกดมา
เอา ลุย โอ้โห ดู
กดมาครับกดมาให้ตัวเท่ากันครับ
แกไม่ได้ล็อกอย่างเดียวครับพี่บอลแกหมุนด้วยครับทำให้แก้ยากมากๆครับจังหวะหมุน
ครับโอ้ดูมาทำเอามวยเข่างงเลยครับเอาไม่เป็นไรเด่นผาด่างเดี๋ยวก่อนมาเครื่องดีเซลเผาหัวอยู่มากำลังจะติดแล้ว
โอ้
นี่ครับมาเดินเร็วโอ้โห
โห
มาดูครับไฟแดงมาตัวเล็กแต่ว่าจี๊ดจ๊าดนี่ครับมา
นี่ครับ
จะทำน่าจะตีแล้วแต่ว่าโดนเหลี่ยมไปอีกครับ
แม่จังหวะยกขาครับจะเสียบยิงขาเดียวนี้แกเกี่ยวนิดเดียวครับ ใช้เหลี่ยมใช้มันสมองแล้วครับทางด้านของฉลามชล เนี่ยครับเก็บการบังแล้วดูจังหวะล็อกครับล็อกแล้วหมุนหมุนแล้วบินตีครับออส
โอ้โห
แม่สวยจริงๆ
โอ้โหใครมวยเข่า
ดู ดู
ใครมวยเข่าครับ
โอ้โห
ใครมวยเข่าครับเนี่ย
ต้องมาแล้วครับไม่มานาทีนี้ไม่รู้จะมานาทีไหนครับเพราะว่าวงในนี้ตัวเองตีไม่ได้ครับเอาพอต่อยหมัดแล้วได้ลุ้นเอาแล้วครับลุยเข้าไปความใหญ่ได้ผลไหม
แต่ดูครับเม็ดสุดท้ายก่อนจากแกกดมาแล้วก็ตั้งคาไว้เลยนะครับฉลามชล ยังไม่ย่อท้อนะครับเด่นผาด่างโอกาสในการชิงตำแหน่งอ้าวหมัด้
โอ ยโอ้
ช่วงยาวช่วงยาวมีศอกเอาละครับ
เอา
เริ่มจะโดนเหมือนกันนะครับฉลามชล
นี่ครับเสียงเชียร์เสียงเฮเสียงฮามาแล้วครับมาแต่ว่า ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน นี่ครับมาล็อกไว้ล็อกไว้ตีตีตีไม่ได้ครับยังตีไม่ได้ครับเด่นผาด่าง
แม่การแก้ไขสถานการณ์ครับซึ่งหน้านี่เด่นผาด่างดูว่าช้ากว่าทางด้านของฉลามชลครับดูครับสิ่งที่ทำให้เด่นผาด่างอึดอัดแล้วก็ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันก็คือการที่ฉลามชลนี่แกอยู่ไม่นิ่งครับแกออกแล้วแกหมุนแกวนไปเรื่อยครับ
เป็นมวยที่ชกยากนะครับฉลามชล นะครับเดี๋ยวถีบจุกจิกครับ ปวดหัวแข้งขวาไปก่อนแล้วดูในครับโอ้โหในตัวเล็ก
เนี่ย อีก
เป็นการชกที่อึดอัดพอสมควรครับสำหรับเด่นผาด่างครับ
มาดูครับเข็มขัดแชมป์เวทีราชดำเนินใครที่ชกมวยก็ต้องอยากได้แล้วครับเพื่อเป็นเกียรติประวัติให้กับตัวเองครับเดี๋ยวดู3 นาทีที่เหลือเด่นผาด่างครับหมัดอย่างเดียวหมัดกับศอกแต่ว่าต้องมีอาวุธนำครับเดินมาทื่อๆแบบนี้โดนถีบโดนเตะกระเด็นแบบนี้แหละครับออส
ไม่ต้องไปแทงเข่าแล้วครับเพราะว่าดูในตีฉลามชลไม่ได้ครับต้องเปลี่ยนทรงแล้วนะครับต่อยหมัดฟันศอกเท่านั้นครับเด่นผาด่าง โอ้นี่ฉลามชลแก โอ้จุกจิกกวนใจเหลือเกินครับเนี่ยครับวนไปถีบไป เล็กกว่าเห็นเลยนะครับแต่ว่าความเนี่ยแหมฝีมือสมองโอ้มีดักศอกด้วยนะครับถีบไว้อีก กว่าจะเข้าถึงตัวมันโดนไปก่อนนะครับเด่นผาด่าง
นี่ครับจังหวะน้ำเงินแกจะช้ากว่านิดนึงแล้วครับเพราะฉะนั้นนี่ครับ โอ้โห ว่าเหลือเชื่อเลยครับก่อนเกมการชกนี่แฟนๆหลายท่านเลยครับบอกว่าน่าจะเป็นโจทย์ยากสำหรับฝ่ายแดงครับเพราะว่าทั้งรูปร่างแล้วก็อีก2 ปอนด์นะคุณติ๊บแต่ว่าชกไปชกมาดูแกแก้ไขสถานการณ์บนเวทีได้ดีเลยครับฝ่ายแดง
กรรมการท่านแรกครับกรรมการชนินเทพสุพรรณให้มุมแดง50มุมน้ำเงิน47กรรมการท่านที่2ครับกรรมการจีรศิลป์ศิละรัศกุลให้มุมแดง50น้ำเงิน46และก็กรรมการท่านสุดท้ายนะครับกรรมการธงชัยกิจดำรงวินิตกุลให้มุมแดง50และก็น้ำเงิน46ครับแชมเปี้ยนคนใหม่ครับฉลามชลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับแชมเปี้ยน105 ปอนด์ของสนามมวยราชดำเนินครับ